มาแล้วอยู่อยู่งานผมนะทางหลัง
อ๋อ
กำลังกินข้าวแล้วมา
อะไรนะ อ๋อมันจะ
เอาเสียงอยู่ลง พี่น้องซื้อนี่มากก็ดีใจ
อืม ครับ
กับดีใจฝากน้ำแน่ ฝากซื้อเฮาตามๆให้น้ำแน่ยันหลานผู้ที่ตายไปแล้วนี่บ่ได้รับความเป็นธรรม บ่ได้รับความเป็นธรรมแน่นอนล่ะผมว่าฟังฟังลักษณะนี้ยังอยู่ในศรีเกตคือเก่า
อืม อืม
ผู้ต้องหา แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ จับบ่ทันได้
อืม
ก็จะฝากฝากครับฝากฝากซื้อเฮานี่ล่ะเป็นอันนี้น้ำแน่กับติดตามบ่ครับ
รับการติดต่อจาก ติดต่อเข้ามาบ่
บ่ได้ติดต่อหยังเลย บ่มีผู้ใดติดต่อมาเลยแล้วเฮาก็คือ
อืม อืมสิว่าเป็นเบื้องหลังส่งเป็นจังไดแม่มาบ่ให้ฟังหน่อยเสียงมันได้ยินบ่
เออไปร่างทรง ไปเบิ่งว่าไส
อืม
เพราะว่าอัน คนบ้านนี่ว่าสิตายมันต้องอุบัติเหตุก่อนเนาะเขามาขาก่อน
มีห่วงอยู่ อืม
สินะ
บ่ถึงขาดมาดอก
เออเออ
แกอยู่ไหนตามมานอน
ก็แก๊กอยู่เหม็นอยู่เหม็นอยู่
บ่ ฝันอยู่บ่
บ่
มีกิน
มันก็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 แก๊กก็อ้อมเฮือนอยู่ก็นึกว่าเป็นอย่างอื่น
มันก็จะวนอยู่นี่แหละเนาะจะไปใส่
เพิ่นก็
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเว้าก็คือแม่นทุกๆอย่างอยู่
อ๋อ
ก่อนที่ก่อนหมอสิมีเคราะห์เพิ่นก็ว่างูเลื้อยคลานเข้ามา
อืม
แม่นบอกเออก็แม่นอยู่อันนี้
โอ้หมอช่องส่งวาเลย
เออหมอจงว่าเลย งูก็เข้ามาจริง
อืม
แต่บ่เอะใจว่าลูกสิมีคอแห้งปานนี้นะ
อืมอ๋อนนท์พะยอม ก็แม่นว่าตีเพิ่นนี่ มันมีอยู่จักคนเดียว
เหนียว
มันยังอยู่กับไผบ้านเนี่ย
ผู้เดียว พี่น้องจะมานอนนำ
นอนนำบ่
นอนนำมีลูกคนเดียวพ่อกับบ่มีดอก
อ๋อ
มันอยู่ในท้องนี่ละ
อืม มันก็ หดหู่เนาะแม่เนาะ
มีลูกสองคน เคยมีแต่เพิ่นช่วงนี้เลิกกันอยู่นะเลิกได้ปีได้สองปีแล้วล่ะสองปีกว่าๆนะเลิกกันแต่บ่ทัน
ครับ ศรีสะเกษครับ
เอามือประคองเพื่อนเนาะ
ครับ
ไอ้ที่ว่าอายุสิบเจ็ดปีอะนะมันเป็นเจ้าของรถไหมครับใช่
เป็นเป็นเป็นคนที่นำรถมาใช้ในวันก่อเหตุ ก่อเหตุ
แล้วรถรถทะเบียนชื่อ
ออกออกหมายออกหมายเรียกหรือออกหมายจับ
หมายจับนะครับหมาย
ออกออกหมายจับเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นคดีอัตราโทษเกินห้าปี
คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันอ่า
ก็แสดงว่าคนขับรถเจ้าของรถไม่ได้ไม่ได้ขับเอง
นี่แหละ อ่าพยานหลักฐานในเบื้องต้นที่ออกหมายจับที่ที่เป็นรถคันนี้
อ๋อเราเราออกหมายจับเจ้าของรถใช่ไหม
อ่าใช่
อืม แต่แต่ยิงนั้นมันต้อง
แต่ต้องพิสูจน์ทราบเลยต้องพิสูจน์ทราบก่อน
ทราบต้อง แล้ว มันมันเหมือนเคสเคสอื่นบางเคสนี่เราเอามาสอบมาอะไรแล้วก็วิ่งไปขอหมายอย่างเงี้ย
เคส
คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันอ่า
ก็แสดงว่าคนขับรถเจ้าของรถไม่ได้ไม่ได้ขับเอง
นี่แหละ อ่าพยานหลักฐานในเบื้องต้นที่ออกหมายจับที่ที่